สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาตำข้าวปุ้นพี่น้องนี่คือหมกเพชร แป้งนัว ปลาแดกลงจ้า
ดูก่อน
มาใส่หมกเล่นพี่น้องมาเนี่ยลืมใส่หมกเล่นดนแล้วไปตามกิน อยากหลงลืม มะนาวพี่น้อง งอกงอกพี่น้อง มักแตงลง ขนมจีนลงพี่น้อง อร่อยพี่น้อง แล้วล่ะพี่น้องตำกระปุ้นสะอึ่ง ผักกับของเฮา ผักซีลาวพี่น้องหรือผักหอมป้อมลาวพี่น้อง
รับอีกเลย
ไปดีป้าลุงแล้ว
มาบาย
สวัสดีพี่น้อง
มาดีน้อง
สวัสดีป้าลุง
มาจ่าลุง
สวัสดีป้าลุงบริพบกันดนพี่น้อง
มา มาจ่าลุง
มากินตำข้าวปุ้นคนเดียวพี่น้องมานี่
ทำมาเล็กไปไปละ
ทำมาเล็กไปไปแล้ว
มันเล็กไหม
เรือแต่มาน้อยตัวเดียว
มา
ไม่ได้นอน
มาน้อยก๊อกตัวเดียว
มากันมาเดียว
อืมเอ้า
กันหมดไป
เอิ้นปลาลุงมากินน้ำแน่
ตำในกอบเดิน
สะท้อยเพิ่นกินบ่ได้เด้อพี่น้องยากไหม
เรา
<laughs> เคยกินไม่ได้กิน
ไม่ได้
ขล่ำพี่น้องบ่ได้กินอย่างเลยได้ได้ลูกใหม่ ได้เดือนหนึงเลยเด้ พุ่นแหละสามเดือนพุ่นแหละพี่น้องกินได้ สามเดือนเรากินได้
อ้ายไอ้เชื่อกระเทยดิเลย เดินมันออก
รสชาติจัดจ้านพี่น้อง
นั่น ลูกมากินไอ้ก๊อฟนี่ลูกมากินไอ้ก๊อฟนี่ ลูกมากินไอ้ก๊อฟไป ลูกมากินไอ้ก๊อฟได้
บักใหญ่เลยพี่น้อง
หัวลิงหัวลาย
ตัดผมเมื่อวานเนี่ย
หัวลิงหัวลายโอ้
คนลาวเลี้ยงลูกพี่น้องไปป้อนข้าวไว้พี่น้องเลย แต่ว่าเพิ่นป้อนข้าวกล้อง นึ่งมาผัดกินแตนมแม่เพิ่นบ่อิ่มพี่น้อง
กินข้าวมกคนตะกี้น้อง
อืม
ป้าใส่ก็ยังกินแต่น้อยข้าว โควิดกะ สติเดตก็กินแต่น้อยคือเดียวข้าว
กินเบิด เพราะว่าเป็นอย่างน้ำนมมันจังบ่หลายพี่น้อง อันบ้านนอกก็แม่นหรือว่าถือโบราณก็แม่น แม่บ่ได้กินหยังนะพี่น้องนมก็บ่ได้กิน มักแตงนี่ก็บ่ได้กิน กินแต่ผัก ผักก็กินได้แต่ผักกาดขาว ผักกะหล่ำปีกินบ่ได้ปลานิ่มก็กินบ่ได้ปลาดุกก็กินบ่ได้ แบบว่ายังถือฮีตบ่ห้าหลาย คือแม่บ่ได้กินหยัง ก็เลยลูกก็เลยบ่มีน้ำนมเลยพี่น้อง แบบพี่น้องฝั่งไทยแหละหกเดือนจะให้กินแล้วแม่แล้วพี่น้อง พี่น้องฝั่งไทยเลยแบบกินยาแล้วแหละ
กินได้หมด
กินได้เบิด คั่วผักคั่วมี่กินได้เบิดพี่น้อง
อันนี้ไม่ได้กินอย่างว่า
นอกจากบ่ได้กินแต่ของดอง แต่ว่า สะอึ่งก็ได้นอกใต้ก็ได้อยู่ฝั่งไทยพี่น้องเลย ก็ได้กินทุกอย่างพี่น้องกินกุ้งกินหมึกกินปกติ อืม มันเห็นเห็ดแบบนี้ แต่ไม่ได้อยู่กับฮ้อน อ้าวกอบเพชรดีๆกอบ ใช่ปะ อย่าดื้อ
นับอีกแล้วกินนมตื่นมากินนมแล้วนอนเลย ทำไมอาบน้ำเนี่ยนะเนาะสองโมงอาบน้ำ
เฮา แม่ได้กินนั่นนี่อะไรกับลูกก็ได้กินน้ำพี่น้องว่าลูกกินนม มันก็บ่ให้
มันเห็นอะไรมันเห็นอะไร
แต่สุขภาพมันบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮาคาร่ำนี่กับกินน้ำฮ้อนนี่ หนึ่งมากินน้ำฮ้อนตนโตกับน้ำหนักก็ลงเนาะ ท้องนี่ก็เวบบ่มีหนังท้องเฮาอยู่กำแล้วก็เฮาคาร่ำ ถ้าเฮาสะอื้นกันตอนได้น้องใต้พี่น้อง ได้ลูกเดือนปลายเลยเว้าขอโทษนำพี่น้องหลายๆ เว้าแบบความเพ้อของผู้หญิงนะน้ำเข้าปลายังมีอยู่เลยพี่น้องเลย ซึ่งได้น้องใต้ค่ะ แล้วก็หนังท้องกับลงน้ำหนักกับลง
ที่นอนแบบ นอนลูกกันเลย จึ้งนอนที่นอนกันนะ นอนนะ
ได้น้องก๊อฟมาอึ้ง มาอยู่กำห้วน มาคลำแม่ไม่ให้กิน น้ำหนักลงนะพี่น้องตอนน้องก๊อฟสะอึ้งถือผ้าน้องก๊อฟน้ำหนัก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบปลาย
คือผ้านี่น้ำหนักห้าสิบบาท ห้าสิบห้า
อ่าแต่เพิ่มนะเดี๋ยวนี้เฮ้ยเลยบ่ฮู้มันไปติดนะ
อันนี้ ประมาณสี่สิบนี่แหละลงสิบโล
นางท้องมันไม่สาวต้อยพี่น้อง นางท้องมันไม่ เฮากินน้ำร้อนอยู่ไฟพี่น้องแต่ว่าคาร่ำ แต่ ไม่ยังกับตนโตก็ยังบ่ทันถ้าพวกตาผิวเดี๋ยวยัดพิษ แล้วก็บ่มักเจ็บหลังเจ็บเอวอีกพี่น้อง แต่ก่อนนะซื้อเงินได้ลูกได้น้องตายมาหันที่เดียวเจ็บเอวเจ็บเอวพี่น้อง แล้วมาได้น้องก๊อฟนั่นแหละ ธรรมดา เวลาฝนตกมาในกับหนาวพี่น้อง พี่น้องเคยเป็นบ่ ซื้อเงินได้น้องใต้ทึกฝนก็หนาว ก็หนาวเป็นปกติแล้วคนทึกน้ำฝน แต่ว่ามันสิหนาวหนาวหนาวกลัวเฮาที่เฮาบ่ได้อยู่ไผพี่น้อง
คนสมัยใหม่เขาบ่เขาบ่อยู่กรรมนะ
อืม
เขาอยู่เย็น
แต่ว่า บ่อยู่กรรมนี่ ให้ดีคือคนโมฮานบอกบ่ดีทำเด้อพี่น้อง สะอึ่งกล้าเปรียบเทียบย้อนหยังซึ่งเคยผ่านมาจุดนั้นแล้ว น้องใต้ซึ่งได้อยู่อัน ห้องหมออยู่ไทยเกิดอยู่ไทยเพราะว่าเฮ็ดงานอยู่ไทยเดินอยู่คุณเลย เกิดอยู่คุณเลย น้องใต้ได้ห้าเดือนก็พากลับมาบ้าน แล้วสุขภาพกับผู้ปานใด หนังท้องก็มี
ใช่ แตงก็กินบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันลุงยอด
อืม อืม มาแตงนี่กินไว้ เริ่มกินแล้วสองเดือนปลายแล้วเริ่มกิน เริ่มกินได้แน่ มาแตงนี่กินลงไปแหละ บ่ห่านเพิ่นเว้าอ่ะเพชรทำลูกย้อน เพราะว่ามักแตงมันเกิดมาแล้วมันย้อน <laughs> มันย้อนเราบ่ให้กิน
แล้วมันยอด
อืม
ยอดคือมักแตงนั่น
ย้อนคือมักแตงเพิ่นเดาอ่ะ เริ่มบ่ได้กินหยังกินแต่น้ำแล้วก็กินข้าวแล้วก็กินปลาแห้ง กินได้ชิ้นหมูก็เลยว่าน้ำนมก็เลยบ่มีหลายพี่น้อง แต่ว่าเรากินแต่น้ำกะน้ำนมมันมันมีแต่น้ำพี่น้อง
เราบ่ได้กินของบำรุงเลยนะ
บ่เราก็บ่ได้กินของบำรุงจ้ะ ขนมนมเนยก็บ่ได้กิน
หมักไม้หมักตอกให้บ่ได้เตาะเลย
หมากไม้ก็บอกใบตองเลย
กินแต่ข้าวกับน้ำ
อืม
คลั่ม
ลำ
ยอด
ถ้าลำเพื่อหยังเพื่ออนาคตของเราพี่น้อง ผัดลูกผัดมันมันบ่มี วิตามินแม่บ่ได้กินยามันกินบ่อยู่ท้องเนาะมันให้ เลยป้อนข้าวใส่
ให้กิน
ก็ยังดีน้อยนึงเฮาที่ว่า
น้อยลูกกินไหมป้าลูกกินไหม
เฮามีอัน ข้าว ข้าวกล้องบ่คือสมัยเสะอึ้งกินข้าวเม็ด ย่ำเล็กแน่บ่เล็กแน่
ข้าวกล้องกล้องละ
อืม
ร้อยปลายกล้องละร้อย สี่สิบห้า กล้องละร้อย
เงินมันน้อยเลย แปดสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะ
อ้าวก็สิฮอดเลยได้ใช้อีกชาวบ้านนี่
อืมแปดสิบบาท กินข้าวกับกล้องซิลิเล็กนะพี่น้องหกเดือน
ข้าวปอง
ข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
ถ้ากินข้าวเพิ่นก็อยู่ โตก็ใหญ่ไว
กินข้าวเอาไปกินข้าวแล้วให้เป็นมื้อเป็นคืนเลยนี่ อะไรกินข้าวแล้วยัง อยู่ยากนี่
ก็เลยให้กินข้าวไว้เหตุผลแบบนี้พี่น้องเลย ก็ขอบคุณที่พี่น้องเป็นห่วงเนาะ แม่บ่ได้กินหยังลูกก็เลยบ่มีสารอาหารพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นนี่ก็ยังกินบ่ได้สองเดือนสองเดือนปลายเพิ่นยังกินได้
เฮ็ดก็กินบ่ได้กินแล้วลุกเจ็บท้อง ผักก็กินผักลวก ผักดิบกินบ่ได้เนาะ
ผักก็จะกินได้ผักกาดขาวกับผักกาด ซ้อมผักกาดโดดพี่น้อง จะหั่นกินไว้หอมป้อมนี่กินไว้
บางคนเขา
ยังถือฮีตบ่ฮานน้องเอ้ยคนบ่ฮาน
เออคือเท่าลีนะ
เท่าลี
เฮ็ดเวียกปึ้งๆเลยเนาะ
เท่าลี่อายุเจ็ดสิบสามพี่น้อง ทางปานคณาได้เสย มาเยียบ แข็งแห้งพี่น้อง
เป็นไงคุณคุณ
ถีบจักรยานได้สบาย
ไปซื้อห้ามในเป็ดผู้เดียวในคิดซื้อไป ยังไม่มาเลย
มามามา
ขี่จักรยานปั่นจักรยานไปซื้อห้ามเลย
เพชรพี่น้องกินคนเดียวกับเบอร์แซ่บปานใด
คนกินไปไปแล้วนะ
คนจุดใบมันไปเยี่ยมแบบ อาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องสวยพลจัดเด้อจ้าขอโทษ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำลายด้วยจ้า
น้ำใจ
เออบ๊ายบาย
อ๋อน้ำใจ ไม่ได้
เออ บ๊ายบาย